สวัสดีค่ะ ป้าแว่นมาแล้วนะคะ วันนี้เรามาเจอกันในหัวข้อ โค้งสุดท้ายเดือน เก้า เคล็ดลับก่อนหลุดโค้ง ห้า ราศีเฮง ฝันให้แม่น เดือนกันยายนกำลังจะผ่านไปค่ะ แต่เชื่อไหมว่าช่วงโค้งสุดท้ายนี่แหละ เป็นจังหวะสำคัญที่หลายราศีดวงการเงิน การเสี่ยงโชคกำลังพุ่งขึ้น ป้าแว่นเลยจะพามาดูว่า ห้า ราศีไหน จะมีเกณฑ์เฮงที่สุด และต้องสังเกตฝันแบบไหนที่เป็นสัญญาณนำโชค เริ่มกันที่ ราศีเมษ คนที่เกิดราศีเมษในโค้งสุดท้ายของเดือน เก้า จะมีโอกาสได้เงินแบบไม่คาดคิดค่ะ บางคนเหมือนลืมไปแล้วว่าจะได้ กลายเป็นว่าเขาโอนมา หรือมีงานเสริมเล็กๆเข้ามาให้เก็บเงินเพิ่ม ที่สำคัญช่วงนี้ถ้าฝันเห็นปลา หรือบ่อน้ำให้รีบจดเลยนะคะ เพราะเป็นสัญญาณเรื่องโชคลาภโดยตรง ราศีสิงห์สำหรับชาวสิงห์ดวงอุปถัมภ์แรงมาก ปลายเดือนนี้มีโอกาสได้รับความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ หรือเจ้านายหยิบยื่นโอกาสดีๆมาให้ และยังมีเกณฑ์ได้โชคลาภแบบเล็กๆน้อยๆจากการเสี่ยงโชคด้วย ฝันที่ต้องจับตาคือ ฝันเห็นพระ หรือวัด นี่คือสัญญาณโชคลาภที่กำลังจะเข้ามาค่ะ ราศีพิจิก ช่วงนี้ข่าวดีเรื่องเงินจะมาแบบไม่ทันตั้งตัว ใครติดหนี้ก็จะได้ข่าวเรื่องการปลดหนี้ หรือได้เงินก้อนเล็กๆมาเคลียร์ปัญหา โค้งสุดท้ายของเดือน เก้า ถือว่าเป็นจังหวะทองเลยนะคะ และถ้าฝันเห็นเด็กเล็ก หรือทารก ถือเป็นลางมงคล เรื่องเงินเข้าแบบง่ายๆเลยค่ะ ราศีมังกร คนมังกรนี่ไม่ธรรมดา เพราะช่วงต้นเดือนอาจจะเหนื่อย แต่ปลายเดือนกลับพีคสุดๆ ทั้งการงาน การเงินและโชคลาภ ใครจะเสี่ยงดวงต้องรีบแล้วนะคะ ฝันที่ควรจดคือ ฝันเห็นงู ไม่ว่างูเล็ก งูใหญ่ งูสีทอง เป็นสัญญาณโชคก้อนโตค่ะ ราศีมีน ราศีสุดท้ายแต่ดวงไม่แพ้ใครเลย ช่วงนี้ฝันแม่นสุดๆ มีนมักจะได้เลขตรงๆจากความฝัน ป้าแว่น อยากให้คุณเตรียมสมุดไว้ข้างหมอนเลยนะคะ เพราะฝันอะไรต้องรีบจด เดี๋ยวจะพลาด โค้งสุดท้ายเดือนเก้านี้ ดวงโชคลาภของราศีมีนมาแรงจริงๆค่ะ Moon Status of เอ พี ที เคล็ดลับโค้งสุดท้ายเดือน เก้า ที่ทุกคนควรรู้ก็คือ สังเกตความฝัน โดยเฉพาะความฝันที่เกี่ยวข้องกับปลา งู พระ เด็ก นี่แหละเป็นสัญญาณโชคลาภ ทำบุญเล็กๆน้อยๆ เช่น เติมน้ำมันตะเกียง หรือปล่อยสัตว์เล็ก จะช่วยเสริมดวงให้โชคลาภมาไวขึ้น จดเลขจากความฝันทันที อย่าปล่อยผ่าน เพราะโค้งสุดท้ายเดือนนี้ เลขจากความฝันเด่นกว่าปกติ ใส่เสื้อสีฟ้า น้ำเงิน หรือทอง จะช่วยดึงพลังงานโชคลาภเข้ามาเพิ่มค่ะ ใครที่ฟังแล้วรู้สึกว่าใช่ตัวเอง ลองกลับไปนึกฝันเมื่อคืนดูสิคะ ว่ามีสัญญาณโชคเข้ามาหรือเปล่า แล้วอย่าลืมคอมเมนต์แชร์ฝันของคุณไว้ใต้คลิปนี้ เพื่อเป็นฝันมงคลที่ช่วยแบ่งโชคให้คนอื่นด้วยค่ะ ขอบคุณที่ติดตามฟังนะคะ โค้งสุดท้ายเดือน เก้า ขอให้ทุกคนสมหวัง มีโชคใหญ่ เงินเข้ารัวๆค่ะ สาธุ